สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่น้องเฮาหมดสู่ผู้สู่คนเนาะค่ะเนาะ พอดีว่าตีมีคำถามเนาะค่ะ ตีไปพ้อเห็ดชนิดหนึ่งเนาะค่ะ มันมีลักษณะคล้ายๆเห็ดไก่ทอดเนาะค่ะ หรือว่าเห็ดดำเนาะค่ะ โดยส่วนตัวแล้วตีบ่เคยเก็บเห็ดชนิดนี้เนาะค่ะ แต่ว่าตีเคยเห็นทางอื่นเพิ่นเก็บเนาะค่ะ แต่ว่าตีกะบ่แน่ใจเนาะค่ะ ว่ามันเป็นเห็ดชนิดเดียวกันบ่เนาะค่ะ เพราะว่าทางบ้านตีนะคะ โดนๆเทื่อจะเห็นเห็ดชนิดนี้เนาะค่ะ ตีเคยเห็นก่อนหน้านี้ประมาณ 2 ปีที่แล้วเนาะค่ะ แต่ว่าตีบ่ได้เก็บเอา เพราะตีกะบ่แน่ใจเนาะค่ะ ว่ามันเป็นเห็ดเดียวกันบ่ เห็ดที่เพิ่นว่าเห็ดไก่ทอดนะคะ ตีก็เลยบ่ได้เก็บเนาะค่ะ แต่ว่าก็มีพี่น้องคอมเมนต์เข้ามาว่ามันเป็นเห็ดกินได้ เห็ดไก่ทอดที่เขาเก็บกันเนาะค่ะเนาะ แต่ว่าลักษณะมันก็จะคือเป็นกลุ่มนะคะ คือจั่งในรูปภาพเนาะค่ะ เดี๋ยวตีจะมีคลิปให้พี่น้องได้เบิ่งกันอีกรอบหนึ่งเนาะค่ะเนาะ เพราะว่ามันจะเกิดเป็นกลุ่มนะคะ ติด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 กัน แต่ว่าตรงที่ตีเห็นน่ะ มันจะเป็นสีดำ ดำ ดำเลยล่ะค่ะ เนาะค่ะเนาะ แต่ตีบ่ฮู้ว่าเห็ดชนิดนี้มันมีจักสายพันธุ์เนาะค่ะ แล้วก็ลักษณะของเขานะคะ มันมีจักสี สีเข้ม สีอ่อน สีหยังจั่งซี้ค่ะ ตีก็บ่แน่ใจเนาะค่ะ ตีก็เลยลงคลิปนี้เพื่อที่อยากจะถามพี่น้องเฮาผู้ที่เพิ่นเคยเก็บเห็ดชนิดนี้เนาะค่ะ ขอความกรุณาเนาะค่ะ เข้ามาคอมเมนต์ในใต้คลิปนี้เนาะค่ะ ถ้าเกิดว่าฮู้จักเนาะค่ะเนาะ ว่ามันกินได้หรือกินบ่ได้เนาะค่ะ เพื่อมื้อหลังนะคะ ตีไปเจอตีจะได้เก็บนะคะ มาลองเบิ่งเนาะค่ะเนาะ เพราะว่าบางคนบอกว่ามันแซ่บแฮง บางคนก็แสวงหา <laughs> เสาะหาในเห็ดชนิดนี้เนาะค่ะ แล้วพอดีตีไปเจอโดยบังเอิญกับพี่เพิ่นเนาะค่ะ ไปเก็บเห็ดนะคะเนาะ ไปเก็บบลูเบอร์รี่เนาะค่ะ ก็พอดีลงมาก็มาเจอนะคะ แล้วก็ตีเคยเก็บ <laughs> ตีเคยลงไปในคลิปในช่องชุติการแชนแนลนะคะเนาะ สอบถามพี่น้องแล้ว แต่ว่าบ่มีไผมาตอบคำถามให้ตีเนาะค่ะ ตีก็เลยมาลงในช่องนี้นำ เพื่อว่าพี่น้องที่เข้ามาเบิ่งนะคะ จะได้คำตอบตีได้เนาะค่ะเนาะ เดี๋ยวตีจะลงคลิปหลังจากนี้ให้เบิ่งเนาะค่ะ ว่ามันเป็นลักษณะดอกเห็ดจั่งใดเนาะค่ะเนาะ ไปเบิ่งกันนะคะ เดี๋ยวอย่าลืมคอมเมนต์ใต้คลิปให้ตีนำเด้อจ้า พี่น้อง ตีมาพ้อเห็ด อันนี้แม่นเห็ดไก่ทอดบ่เนาะค่ะ เนี่ย จุ่มหนึ่ง คิดว่าแม่นเด้พี่แก้ว เนี่ย
กินได้เหรอ
คิดว่ากินได้
มันก็สีดำ
มัน
มันเป็นสีนี่เหรอ
บางคนเขาว่าเห็ดดำนี่ล่ะ
เนอะ
เห็ดไก่ทอดนะคะ เตรียมไว้ซะก่อนเนาะค่ะเนาะ ให้มันใหญ่ บ่แน่ใจนำแหละ เอาไว้ซะก่อนค่ะ คิดว่ามันเห็ดไก่ทอดนี่แหละค่ะ นี่จุ่มเดียวเนาะ เดี๋ยวถ่ายรูปกันแป๊บหนึ่ง